สวัสดีชาวโลก สวัสดีมนุษย์โลก สวัสดีมนุษย์ต่างดาว สวัสดีทุกท่าน พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สถานการณ์ชีวิต ยังมีความสุขกันอยู่ไหม ยังสนุกกับสิ่งที่ทำอยู่หรือเปล่า ดูแลตัวเองกันบ้างหรือเปล่า รักตัวเองกันเยอะๆไหม คิดอะไรให้มันใหญ่ๆ เป้าหมายให้มันใหญ่ๆ เวลาเจอปัญหามันได้เจอปัญหา มันจะได้เล็กๆ เพราะความคิดของเรามันใหญ่นะครับ <sighs> งงไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> วันนี้ผมมาเปิดไพ่คนดูสถานการณ์ของคนที่เกิด วันศุกร์ นะครับ วันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ 24 นะครับ 24 ถึง 30 พฤศจิกายนนะครับ แป๊บๆจะหมดเดือนอีกแล้วครับผม จะหมดเดือนจะหมดปี เชิญรับชมครับ หนึ่ง สอง พี่มากองนี้เยอะไปแล้วพี่ เถิบหน่อย เถิบหน่อยครับ เถิบหน่อย เถิบหน่อย 3 4 5 6 7 8 9 10ชมกันครับ คนวันศุกร์นะครับ ใบแรก 2 ถ้วย ถ้าเป็นถ้วยสถานการณ์ไม่บวกไม่ลบนะครับ ดูตัวส่งผลต่อมา 4 ไม้เท้า ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่ 2 ถ้วยที่พบรักอะครับ พบรัก พบคนที่ถูกใจอะ ปิ๊งอะ ปิ๊งที่ทำงาน หรือแอบรักใคร หรือรักกันไปแล้ว 8 เหรียญ การเงินที่ดีนะครับ ดีมากๆ 4 เหรียญ ขี้งก แจ็คถือถ้วย 1 ดาบมาแล้วเริ่มดื้อ คิดการใหญ่ ดีมาก The World โอ้ย ไพ่ดีอันดับ2สำหรับนะครับ 9 ไม้เท้า ความเบื่อหน่าย ครึ่งครึ่งกลางๆ เบื่อเบื่ออยากๆ เริ่มปกติครับ ตามด้วยไพ่พระนะครับ อย่างแรกก็จะบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองท่านอยู่นะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองท่านอยู่ว่าท่านจะทำอะไรแบบไหนยังไงนะครับ คนวันศุกร์นี่ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่อารมณ์อ่อนไหวง่ายๆนะครับ สารพัดขี้ ขี้งอนขี้น้อยใจขี้อ้อนขี้ประจบขี้ออซ้อ ขี้แง พอแล้วเหม็น <laughs> มันเยอะ คนวันศุกร์ค่อนข้างจะอ่อนไหวทางอารมณ์เป็นดาวแห่งศิลปินนะครับดาวศุกร์ ดูจากภาพทั้งหมดนะครับ มันจะเด่นเรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาตินะว่าธุรกิจการงานหรือ เรื่องของ ความรักก็ใช่นะครับเนี่ย พบเจอเป็นคู่ต่างชาติ ต่างชาติ ชาติไหนครับ <laughs> ดูภาพรวมก่อนนะครับไพ่ใหญ่คือ Emperor The Emperor The World แล้วก็ The Hierophant นี่ไพ่พระ ไพ่ The World ไพ่ศุกร์แบบสมดุลช่อมะกอกใหญ่เริ่มเทิมเลยไหมครับช่อมะกอกคือใส่หนังความสำเร็จล้อมตัวนางฟ้าอยู่นะครับ The Emperor คือไพ่ใหญ่ที่สุดของผู้ชายนะครับตีเป็นสถานการณ์มันคือจะเจอปัญหาใหญ่หรือไม่ก็ กำลัง ปะทะหรือชนกับคนใหญ่คนโต หรือ คนใหญ่คนโตผู้มากบารมีหรือจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นำพาความสุขความสมดุลมาให้เราก็ใช่นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยดูภาพรวมมันมีใบเดียวเท่านั้นนะครับที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยดีก็คือหนึ่งดาบหนึ่งดาบมันจะดื้อๆดื้อๆลันๆชอบเอาชนะ ยิ่งยากยิ่งชอบ โรคจิตตัว <laughs> อะไรที่มาแบบได้ยากๆนี่ชอบเนี่ยครับไพ่หนึ่งดาบหนึ่งดาบคือชัยชนะที่แลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย เหนื่อยกายเหนื่อยใจอะไรประมาณแบบนั้นนะครับ มาดูไพ่การงานนะครับ9ไม้เท้า4ไม้เท้าการงานมั่นคงอยู่แล้ว ถือว่าดีด้วยล่ะ4ไม้เท้าบางที เป็นธุรกิจของครอบครัวหรือว่าเป็นธุรกิจ ที่รับ ต่อส่งต่อกันมา ของคุณเองก็ได้เหมือนคุณทำกับสามีคุณทำกับภรรยาคุณก็ถือว่าใช่คุณทำจากพ่อแม่ในครอบครัวคุณก็ถือว่าใช่สี่ไม้เท้าถือว่ามั่นคงนะครับมันไม่ได้มีอะไรถ้าเป็นธุรกิจครัวเรือนก็ปกติครับมันจะเบื่อมันต้องเบื่ออยู่แล้วครับเบื่อเบื่ออยากแต่มันจะทำอะไรหรือไปทำแล้วไปทำไม่ได้แต่ธุรกิจนำเข้าส่งออกดีนะครับ ก็ไม้เท้าก็เบื่ออยากแค่นั้นนะครับ ก็พักสิครับถ้าเหนื่อยถ้ามันเบื่อเราก็ต้องพักครับ หันไปทำอะไรอย่างอื่นให้มัน ไม่มีสาระซะบ้างครับทำบ้าๆบอๆอะไรไปซะบ้างครับมันจะได้ มีสมดุลอะไรใหม่ๆขึ้นมามันจะมุ่งจะเอาชนะ อย่างเดียวนะครับแพ้มั่งก็ได้ครับชีวิตแต่บางทีไม่ต้องสู้มันมั่งก็ได้ปล่อยมันเอาชนะเราบ้างก็ได้ไม่เป็นไรครับ ต่อมาเรื่องการเงินมี8เหรียญกับ4เหรียญ4เหรียญเนี่ย ค่อนข้างจะใช้เงิน ตนีนะ อันนี้ก็เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยนะ เพราะฉะนั้นการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ เพราะว่า4เหรียญเนี่ยไม่ปล่อยให้หลุดกระเด็นออกจากกระเป๋าออกจากมือง่ายๆหรอกครับ ถ้า มี <laughs> ถ้าของสิ่งนั้นมันไม่ยั่วยวนพอ โดยเฉพาะของที่ลดราคา บ้านมีอยู่แล้ว8ชิ้นกูก็ซื้ออีกเพราะมันลดเพราะกูชอบ4เหรียญนะมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ มักจะ ตนีทีเหนียวกับเรื่องที่ต้องควรจะจ่ายแต่เรื่องไม่ควรเสียเนี่ย ไม่รู้ว่ากูถูกใจกูชอบอ่ะก็ซื้อแหลกซื้อลานอ่ะนั่น8เหรียญเนี่ยการเงินที่ระดับ 6-7 หมื่นต่อเดือนนะครับรายได้อยู่ที่ว่าท่านทำอาชีพอะไรนะครับ ถ้าเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติหรือทำบริษัทอยู่ต่างชาติ หรือขายของเกี่ยวกับต่างชาติ ถือว่าดีมากด้วยนะครับขึ้น The World เนี่ยดีมากด้วยโดยภาพรวมมันดีอยู่แล้ว2ถ้วยคือความสมหวังคือถูกใจ แจ็คถือถ้วยมีมิตรมีเพื่อนมี บริวารที่ดีนะครับแจ็คถ้วยอ่ะเป็นคนที่มีความเป็นเพื่อนสูง แต่มีความเป็นซาตานในเรื่องความรักก็สูงเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นคน ขาวสูงจมูกโด่งอะไรประมาณแบบนั้นนะครับ มันตรงใจของผู้หญิงส่วนใหญ่ ชอบอะครับนั่นแหละครับแต่ว่า แจ็คถ้วยไม่ได้ ใจดีกับคนแค่คนที่เขารักเขาใจดีกับคนทุกคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเขา จะเพื่อนพี่เพื่อนน้องเพื่อนเมียเพื่อนผัวเพื่อนอะไรไม่รู้ว่าเขาจะเป็นดีหมดอะ นั่นคือเขาจะเอาใจใส่ดูแล ให้ความอบอุ่นในเรื่องความรู้สึกในด้านกำลังใจถ้าเป็นแฟนนะปวดหัว เพราะมันเสน่ห์มันแรงนะครับ คบกันแบบเป็นแฟนเป็นเพื่อนคบแฟนแบบเป็นเพื่อนอ่ะมันก็ดีนะไปกันได้สบายสบายอ่ะนะครับ ต่อมาเรื่องของ การเงินเสร็จแล้วนะครับเรื่องมาของเรื่องความรักความรักไม่เดอะเวิร์น ได้ไปต่างประเทศต่างชาติได้ไป นู่นน่ะอเมริกาอะไรนู่นน่ะคือมันไกลมากอะยุโรปกับยุโรปนั่งเครื่องเดินทางเป็น10ชั่วโมง15ชั่วโมงขึ้นน่ะ ความรัก The World น่ะผมบอกได้เลยตามสถิติผมว่า The World เป็นความรักที่ดีมากมากกว่า10ถ้วย ตามตำราอาจารย์ขุนทองที่เขียนว่า10ถ้วยไพ่เนื้อคู่หรือคู่แท้เนี่ยเป็นไพ่ความรักที่ดีที่สุดแต่ผมมาตามสถิติที่ผมดูมา The World นะคือความมันเป็นความสมหวังมันเป็นอะไรที่ใช่ ถึงจะไม่ใช่ทั้งหมดแต่ว่า มันอะไรอ่ะมันสมดุลกันเช่นผมเป็นคนต่างชาตินะ ถึง ถึงเขาจะเป็นคนต่างชาติ แต่เขาก็ใจดีนะ ประมาณว่า ไม่ใช่มา แก่มาแอบกินเด็กอะไรไม่ใช่นะครับ คนประเทศไหนชาติไหนก็มีคนรวยคนจนเหมือนกันอย่าคิดว่าคนต่างชาติต่าง ผิวต่างพันธุ์ต่างอะไรเนี่ยเขาจะเป็นคนฝรั่งรวมๆเรียกว่าฝรั่งจะรวยเสมอไปไม่ใช่นะครับไม่เกี่ยวนะครับ The Moon เอ้ยไม่ใช่ The World เนี่ยมันชัดเจนเป็นความรักที่ พึงพอใจรับข้อดีและข้อเสียของกันและกันได้นะครับเนี่ยคือความสมหวังการถูกใจนะครับ และเป็นไพ่พระขึ้นมาด้วยนั่นแสดงว่า อาจจะเป็นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไร ที่ไม่รู้อะมองไม่เห็นชักนำพาให้พบเจอนะครับ The World ถ้าไปต่างประเทศนี่ก็อาจจะยาวนะครับ อาจจะไปอยู่ยาวนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ไปก็แสดงว่า โดยภาพรวมอะชีวิตคุณอะถึงสถานที่ที่พักที่อยู่ที่อาศัยที่คุณใช้ชีวิตอะถ้ามันขึ้น The World มันคือมันไม่สุขสบายมันไม่ได้มีเรื่องอะไร ที่จะต้องให้ลำบากมีแต่หาเรื่องลำบากตัวเองซะมากกว่าเนี่ยสองตัวนี้นะครับ นี่คือเรื่องความรักเรื่องสุขภาพเหรอ สุขภาพก็เหนื่อยไง แค่นั้นแหละไม่รู้แล้วไม่มีอะไรแล้วหนึ่งดาบมันชัดเจนอยู่แล้ว แข็งแกร่งแต่มันบ้าพลังหน่อยแล้วก็เนี่ยครับ The Emperor เจ็บป่วยก็เต็มที่ความร้อนขึ้นสูง ระวัง มันจะไหม้ครับ <laughs> คือ บุคลิกลักษณะของ The Emperor เขาจะเป็นคนที่ ชอบความโดดเด่นนะครับ ต้องเข้าไปอยู่ในที่เด่นๆตรงไหนก็ไม่รู้ว่าตรงไหนที่กูไปกูต้องเด่นกว่าคนอื่นเขานะครับบ้าพลัง ชอบความอลังการอะไรแบบนี้ ครับเรื่องสุขภาพก็เกี่ยวกับความร้อนไข้ขึ้นสูง นั่นแหละประมาณนั้นนอกนั้นก็ไม่มีอะไรมีไพ่พระขึ้นอยู่ไม่มีดวงอุบัติเหตุครับสบายใจได้นะครับไม่มีบาดเจ็บสาหัสอะไรด้วยเนี่ยดูจากภาพ เห็นไหมครับ รู้สึกมองแล้วมันสบายตาเพราะฉะนั้นชีวิตมันดีอยู่แล้วครับ ต้องขอแสดงความดีด้วยครับ ปรบมือให้คนวันศุกร์ <laughs> ขอให้คนวันศุกร์มีความสุขครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ประจำวันที่ 24 นะครับจนถึง 30 พฤศจิกายน 2566 นะครับ มีอะไรที่สงสัยอยากปรึกษาอยากคุยอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะครับ แสดงข้อความคิดเห็นมานะครับไพ่ตัวนี้มันขึ้นมาเนี่ยแล้วเจออย่างนี้อย่างนี้ควรจะทำยังไงต่อ เขียนมาพิมพ์มา แสดงความคิดเห็นมาเดี๋ยวผมตอบให้นะครับด้วยความยินดีอย่างยิ่ง คู่เราเป็นอย่างเงี้ยเขาเป็นอย่างนี้เขาอย่างนี้เขามีคนอื่นไหมอะไรไม่มีตอนเนี้ยไม่มี มีแต่คนที่ จะเจอคู่ที่ดี หรือว่าเหตุการณ์มันชักพานำพามา ถ้าคุณเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีศรัทธาต่อสิ่งที่คุณเคารพบูชา สิ่งนั้นก็จะช่วยคุณ ผมบอกไว้เลยว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับท่านนะครับ ตอนนี้ มีทั้งระดับอย่างศาสนาพุทธก็คือพระพุทธเจ้า พระคุ้มครองอะไรประมาณนั้น แล้ว ก็จะมี แต่ละคนก็จะมีเทพ แล้วแต่ว่าเทพองค์ไหน ผมก็รู้แต่ผมไม่บอก เพราะมันมีการเหมือนอวดอุตริอะไรประมาณนั้นนะครับ รู้โดยธรรมชาติ รู้ด้วยการฝึกฝน รู้ด้วย การศึกษา รู้ด้วยหลักสถิติ รู้ด้วยประสบการณ์ที่ทำมานะครับ ใครอยากทราบก็ ไม่บอกครับ ถ้าทักมาส่วนตัวอาจจะบอกก็ได้นะ ว้าว <laughs> ดูเล่นตัวเลยอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ผิดพลาดประการใดทำให้ท่านอึดอัดไม่พอใจไม่สบายใจอย่างไรได้ก็ กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ การดูนี้เป็นดูภาพรวม ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงใครหรืออาจจะไม่ตรงสักคนหนึ่งใครก็ได้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอให้สมหวังสมความปรารถนาที่ท่านตั้งใจ ที่คิดไว้นะครับ อ่ะนะครับ ช่วยกันกดถูกใจนะครับ ยืนยันว่าของมันดีต้องถูกใจนะครับ ช่วยกันกดแชร์ หมายถึงส่งต่อให้คนที่เรารักเราหวังดีเราปรารถนาดีกับเขา อันนี้จะเป็นสิ่งดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่บุคคลจะคิดแต่ละคนการส่งต่อสิ่งดีๆแบ่งปันให้คนที่เรารัก คนที่เราปรารถนาดีมันก็ได้อานิสงส์นะครับ กดติดตามเพื่อให้ ช่องนี้ได้เปิดการมองเห็นได้มากขึ้น ผมก็จะทำหน้าที่และช่วยเหลือคนได้มากขึ้น นะครับ มันเหมือนว่าท่านเป็นเจ้าของช่องนั่นแหละ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับ กดกระดิ่งเพื่อให้เขาแจ้งเตือนเวลาผมทำคลิปแล้วก็มาลงให้ท่านดู คิดว่าคงเข้าใจแล้วล่ะไอ้ความหมายเนี่ย แต่ผมก็อยากพูดแล้วพูดไปแล้วด้วย คืนไม่ได้ด้วย พูดไปแล้ว <laughs> นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมรับฟังจนถึงนาทีนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ มีปัญหาปรึกษาอยากคุยอะไรก็ แสดงความคิดเห็นมานะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ